สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็จะ พามาทำ อบเปลือกไข่ ไล่ทากไล่มดกันนะคะ ก็จะเอา ก็จะอบ ประมาณห้านาทีสิบนาที ถ้าไม่มีใครเตาอบ ก็ใช้กระทะ ก็ได้นะคะ อบเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเย็นนิดนึง พอมันเย็นเสร็จแล้ว เราก็ เอามา เอามา ใส่ครกนะคะ ใส่ครกแล้วก็ ตำ ตำให้มันละเอียด ละเอียดไม่ต้องเยอะค่ะ ก็ตำละเอียดประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปโรย กับผักที่เราปลูกนะคะ กันมด กันพวกมด พวกทากไม่ให้มารบกวน ผักของเรานะคะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะไปใส่ ผักกันนะคะ เราได้เปลือกไข่มาแล้วก็ โรยรอบๆผัก โรยรอบๆผักของเราเลยนะคะ กัน ไล่มด ไล่ทากไม่ให้มารบกวนผักเราค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เยอะๆ มาดูกันจ้า อันนี้คือโรย เปลือกไข่นะคะ มดทากยังไม่มาเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้โรยไข่นะคะ ทากมาเพียบเลยค่ะ เพื่อนๆลองนำไปใช้นะคะ สวัสดีค่ะ